เจอแล้วเวที สวัสดีครับ Morning ครับทุกคน รอ รอจังเข้าห้องน้ำอยู่กับผมก่อน สวัสดีค่ะแอดหลำแอดแหลมจงขยันจังค่ะสาธุ โอ้ Facebook นี่เป็นอะไรเนาะ ตลอดเลยที่แบบคอมเมนต์ไม่เข้าไม่ขึ้น อ๋อ ผมก็ปวดห้องน้ำเหมือนกันสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ เริ่มกี่โมงคะเริ่มสิบโมงครับเลยมาแล้วสิบแปดนาที <laughs> วันนี้วันธรรมดา แถมตอนเช้าซะด้วย คนเลยยังไม่มากันใช่ ดื่มกาแฟตอนเช้ายังครับแอดแหลมดื่มแล้วครับผมโอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เองโลตัสพระรามสี่ อยากไปจังเลยวันนี้ต้องเข้าเวรไม่เป็นไรนะดูไลฟ์สดได้นะครับ เมื่อวานไม่ได้ดูเลยติดธุระติดฝน
ฝาก ฝากถามพี่เบียร์หน่อยนะบอกว่าหนูขี้เกียจทำงานแต่หนูอยากรวยอะ
<laughs> น่าจะรู้คำตอบเนาะ
สิบโมงครึ่งเนาะ
<laughs> สิบโมง
ในนี้ในป้ายเขาเขียนสิบโมงครึ่ง
นั่นแหละเขาเขียนสิบโมงครึ่ง
เหรอ
สิบโมงครึ่งถึงเที่ยง
เอ๊ะ
ว่าทำไม่มีคนเลยอ่ะ
อ๋อใช่ ผมก็ ผมดูตารางผิด ผมน่าจะรู้ตารางผิด แต่ก็ไม่น่าใช่
ดูเวลาผิด ดูเวลาผิดนึกว่าสิบโมง เออ
ตามไปนั่งคอยตรงไหนดี
แป๊บนึงนะ เออสิบโมงครึ่งครับ ผมจำเวลาผิด ผมจำเวลาผิดเองครับ สิบโมงครึ่ง สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะแอดถ้ายายจะไปเที่ยวบ้านอาจารย์เบียร์จะได้ไหมคะ มาทำอะไรมาเที่ยวเฉยๆเหรอ อาจารย์บ้านอาจารย์เป็นบ้านบ้านส่วนบุคคลนะครับผมไม่ใช่สถานที่สาธารณะนะ ถ้ามีธุระมาได้นะครับผมนัดหมายกันมานะ
ไม่เลย ไม่เลยครับอาจารย์ ผมไม่ได้พูดกับเขาไม่ดีนะอาจารย์ ผมไม่ได้ได้พูดกับท่านไม่ดีนะ ผมแค่บอกอาจารย์ไม่มีเวลาว่างแค่นั้นเอง ถ้าว่างอีกก็จะ จะแจ้งอีกทีนึง เขายืนยันจะมาบ้านอย่างเดียวท่านยืนยันจะมาบ้านอย่างเดียวก็อาจารย์บอกว่า no ครับ ผมก็เลย no ด้วย
การเลื่อนเราต้องใช้ไหม
ไม่ต้องใช้นะครับ เอากระโถนขึ้นมาขู่ซะแล้วหนึ่ง โลตัสพระรามสี่อยู่ถึงเที่ยงนะครับผมทุกคนอยู่ถึงเที่ยง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ
เราดูไว้ตั้งเยอะแยะอาจารย์สรุปจบที่พรม สรุปจบที่พรม เท้าอาจารย์
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับ ห้างยังไม่เปิดได้ยังไงเหรอแล้วที่เดินอยู่ไม่ได้เดินในห้างหรือไง โอ้ย
ตอนนี้ที่ต้องการพวกอุปกรณ์การช่าง
อืม แอดแหลมกล้ามขึ้นแน่ๆ ไม่เห็นมันขึ้นเลย ที่ขึ้นที่ขึ้นไม่ใช่กล้ามเป็นน้ำหนักนะฮะ อนุโมทนาด้วยนะ
ต้องซื้อซองพลาสติกแยกเลย
แบบนี้ก็เลย
บล็อกดีไหมอ่ะ เปรี้ยวดีไหม อ่ะให้โอกาสถ้าเพอเจออีกรอบหนึ่งเปรี้ยวนะ
ใช่ครับแยกของแยก
เราต้องเราต้องเข้าใจด้วยว่าคนเรามีปัญญาไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ครับ
เวลาที่เรามีปัญญาน้อยเราก็จะใช้ปัญญาเวลาที่เราจะต่อว่าใครเราก็จะต่อว่าที่อะไรรูปลักษณ์ภายนอกของบุคคลอื่นถูกไหม เนี่ยมันสื่อให้เห็นถึงความที่เรามีปัญญาน้อยอืม
ใช่
เพราะว่าเราเราไม่มีเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าจะไปว่าอะไรคนอื่นใช่ปะเราก็เลยมองที่รูปลักษณ์เพราะมันเพราะการมองที่รูปลักษณ์มันง่ายที่สุดใช่ปะ มันจึงเป็นเหตุที่ว่าทำไมเราไปว่าต่อว่ารูปลักษณ์คนอื่นมันแสดงถึงความปัญญาน้อยของเราเพราะมันไม่ต้องใช้ความคิดไง มันเห็นรูปลักษณ์คนอื่นแล้วเราก็ปรุงว่ารูปลักษณ์แบบนี้จะต้องด่าแบบนี้แค่นั้นเลยถูกปะ มันใช้ความคิดน้อยอ่ะหมายความว่าไงพอใช้ความคิดน้อยก็แปลว่าปัญญาน้อยถูกปะเออ มันแค่นั้นเลยทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรจะสงสารเขานะที่ที่เขามีสติปัญญาค่อนข้างต่ำ เนาะ อืม สงสารเขาเมตตาสงสารเขาอืม
ดูจะบอกว่าอาจารย์น่ารัก
แต่ตัวพลาสติกมันจะบางมากเลย บางบาง เอาละ
ไม่ ก็จริง
บางมาก
เคยเจอแอดที่หมอเสงแต่ไม่กล้าถ่ายรูปครับ
เนี่ยแข็ง
ไม่เป็นไรนะ
แต่อ๋อ
ใส่กำอีกทีหนึ่งอันนี้คือแข็งเลยนะ
แต่ว่ามันจะเป็นดีนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใช่ถ้ามันแบบเก็บเพราะว่าเก็บเอกสารมีหลักไอ้ที่มันสำคัญมันมีไม่กี่แผ่นหรอกก็ใส่ในอันนี้อันเดียวก็ได้ ที่เป็นบาทเอง พี่ก็มีของมันนะไม่มีมาให้เลย
อืม
แล้วนี่เอกสาร
แต่อันนี้จะไปใส่
อาจารย์กับพี่หมีทำอะไรอะแหลมพี่จียอน ทำกับข้าวมั้ง <laughs> ซื้อของอยู่ไง ตอนนี้เราอยู่กันที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ในโลตัสพระรามสี่นะ บรรยาย สิบโมงครึ่งทุกคน แวะมาได้ถ้าว่างนะฮะ เห็นอาจารย์บอกซื้ออุปกรณ์สำนักงานอยู่นี่ อุปกรณ์สำนักงานครับ แฟ้ม
จริงๆมันน่าจะ
ชอบไปแล้วเวลาจัดการกับพวกป่วน <laughs> Sorry ครับพี่จียอน
ไม่มีหลายลายครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์และแอดมินทุกคน สวัสดีครับผม อยู่ถึงกี่โมงคะกำลังแต่งตัว สิบเอ็ดโมงครึ่ง เอ้ย สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงนะ อาจารย์บรรยายถึงเที่ยงนะครับผม ตามมากันได้นะครับ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงที่อาจารย์จะบรรยายนะ ผมดูเวลาผิด ผมดูเวลาผิดเอง ต้องขออภัยด้วยครับ นึกว่าจำจำว่ามันคือมันเริ่ม สิบโมงมาหลายวันก็เลยนึกว่าวันนี้ก็ สิบโมงอีก ลืม
แต่จริงๆแบบที่อาจารย์แบบเขียน
ที่นี่ของถูกนะครับ ดี ไอ วาย ใช่ สวัสดีอาจารย์และแอดมินทุกท่าน สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่โลตัสพระรามสี่แล้วนะทุกคน โลตัสพระรามสี่แล้วนะครับ อาจารย์บรรยาย สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงนะฮะ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยง มาเจออาจารย์ถ่ายรูปกับอาจารย์มาฟังธรรมก่อน ฟังธรรมเสร็จถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จเอาของให้เซ็นแน่ครบสูตร ครบเครื่อง
ศึกษาไม่รู้
ว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่ต้องมานะครับผม อืม ถ้าคนไม่เยอะก็ดีก็จะได้แบบ จะได้แบบสนทนาธรรมแบบงวดงวดหน่อยเข้มงวดเข้มเข้มหน่อย
มี advance ของมัน
ซื้ออะไรแฟ้มใส ซื้อแฟ้มใสจ้า แล้วก็แฟ้มไม่ใส แฟ้มใสก็มี แฟ้มไม่ใสก็มี เอาไว้ใส่เอกสารนะฮะ อาจารย์บรรยายแล้วหรือยังคะ ยังครับผม ซื้อของอยู่ไม่เห็นหรือ ไม่เห็นเลยจ้ะ อาจารย์ยังบรรยาย อาจารย์บรรยายสิบโมงครึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปบรรยายแหละ สักแป๊บ ขอ ขอช้อปปิ้งหน่อย อาจารย์ชอบเดิน ดี ไอ วาย เพราะว่าคนไม่ค่อยพลุกพล่าน แล้วก็คือนึกออกปะ มันได้ดูของดูอะไรอย่างที่เราเห็นเนี่ย ไม่ต้องมีคนมาวิ่งขอถ่ายรูปตลอดเวลา อาจารย์ก็จะได้ช็อปด้วยตัวเอง นึกออกไหม อืม ไว้จะเอาแฟ้มลายน่ารักไปฝากอาจารย์เราซื้อมาจากญี่ปุ่น โอ้อนุโมทนาด้วยนะครับ สาขานี้ใหญ่มากใหญ่ครับผม เนี่ยดูสิ ก็ใหญ่อยู่นะ ใหญ่เลย
ได้อย่างนี้ป่ะครับอาจารย์
ดูความลึกก็รู้แล้ว มาโลตัสพระโขนงบ้างไหมคะ เขาไม่ได้เชิญนะครับ แต่คือเชิญตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแล้ว เพราะว่าคิวมันเต็ม
หรือความเป็นจริงมันใส่ได้วะเพราะว่าอันนี้มันจะใหญ่กว่า เอ สี่ นะ ซองเนี่ยเพราะมันใส่กระดาษ เอ สี่ทีเนี่ย
ใช่ครับแต่พอพอลงไฟเดี๋ยวมันก็จะคลายตัว
วางแฟ้มได้ไหม
อันนี้ใส่ เอ สี่ ได้ไหม
ได้ครับผมว่าได้
ได้ครับ
อันนี้ซองมันใหญ่อยู่นะ
อ๋อเราจะคุยก่อนอ่ะ
อ๋อ ใช้ได้ครับ
ได้เนาะ
อาจารย์ เอ สี่ ประมาณนี้
เออ
อ่ะ
ได้ครับสบายครับแต่ว่ามันก็จะงอนิดหน่อย ได้ครับอาจารย์
ได้ไม่เป็นไร
นิดเดียว
ไว้ใส่เอกสารมันปลิวกระเด็น
อืม บรรยายสิบโมงครึ่งครับ อ่ะพี่ไป เอ้า
ต้องไปยัง
อ๋อ
ต้องไปแล้วครับอาจารย์
มีคนหรือยังประเด็น ประเด็นคือมีคนหรือยัง
เดี๋ยวผมไปดูให้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไป
อิมพีเรียลสำโรง เหมือนจะเคยไป ไม่รู้สิ แต่ผมยังไม่เคยไปนะ ตั้งแต่ผมมา
มีพวกใส่ปากกาดินสอ
อาจารย์มาทำอะไรครับ มาซื้อของที่ ดี ไอ วาย ครับ แล้วเดี๋ยวจะไป เอ่อ จะไปบรรยายที่โลตัสนี่แหละ เราอยู่กันที่โลตัสพระรามสี่นะทุกคน โลตัสพระรามสี่ฮะ
เนี่ยอันเนี้ยใส่ได้แน่
ใช่ครับ
ซื้อของซื้ออุปกรณ์สำนักงานครับ
เบาด้วยครับอาจารย์ โอ้สบายเลยครับ ใหญ่กว่าด้วย
ไม่เดี๋ยวกันหน่อยนะ
พอไหมครับอาจารย์เพราะเอกสารมันก็ไม่มีอะไรมาก
เออหรืออันนี้ดีแล้ว
หนึ่งกับเท่ากับร้อยปี
นี่แหละ สวยกว่า
อะไร แอดปัดแอดปัดเตรียมตัวนะแอดปัดจะต้อง จะต้องแบบเตรียมกับคงกับข้าวเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปที่วัดปากนาคำน้อยนะครับผมไปที่อุดรสามวัน แอดปัดเนี่ยก็เลยจะต้องเตรียมอาหารอาหารเอาไว้ให้คุณแม่ที่บ้านนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้มานะ
ที่บ้านอาจารย์ไม่มีเลยสักอันหนึ่ง
อ๋อ
ใช่เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกวันนี้
ตัวรูดขนครับ
ทั้งอีหมีทั้งอีหมา
ดีเลย
มีโชค
แมว
มีโชค อีหมี โอ้ยกระแทกใจทนไม่ได้
มันโลเดียวกัน
เพ้อเจ้อจริงๆอะไร กระแทกอะไรกระแทกใจเราแล้วเราทนไม่ได้เหรอ ช่วงช็อปฉ่ำใช่จ้า มาโลตัสพระรามสี่ไหมครับใช่จ้าอยู่โลตัสพระรามสี่ครับผม วันนี้บรรยายที่โลตัสพระรามสี่นะ สาธุนะครับผม
ให้หมีจ่ายของก่อน
ครับ
เดี๋ยวเดินออกไปทีเดียว
ครับอาจารย์
อาจารย์เบียร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขออนุญาตถ่ายรูปสักรูปนะฮะ
ได้
คนเริ่มมาแล้วครับอาจารย์
อาจจะถึงยัง
แล้ว
ไปถึงยัง
คนเยอะครับผมวางไว้ก่อน
บังเอิญบังเอิญ เลย
ระวังคนมา
ตามดูดอกไม้นี่ ดอกไม้ครับ
บอนไซชอบบอนไซ แต่บอนไซที่มันเหมือนจริงมากๆก็โคตรแพงมากๆเหมือนกัน
จะไปกดน้ำให้องค์กรสวัสดีค่ะ
พี่ปันสวัสดีครับ
ส่งให้หมา
สิบสามสี่แล้วจ้าใจเย็น
เลยล่ะพี่
ค่อยๆพุธหน้าน่าจะมีนะคนตื่นคุยเดี๋ยวดูวันก่อนเนาะ
จริงๆเนาะปอเนาะ
ชอบดิ้น
ดูธุระดูธุระก่อน ไปดีกว่าไปศึกษาเพิ่มหน่อยสงสัยพระพุทธเจ้าจะกล่าวผิดเรื่องหนึ่งกับเบียร์หน้าเก่งกว่า ไปใส่หัวกระบาลออกไป เออใส่หัวกระบาลออกไปเดี๋ยวนี้ นะจ๊ะ ดีมากไปหาศึกษาเพิ่มเติม
พี่เขาบอกว่าอาจารย์สามารถขึ้นได้
ศึกษาแล้วปฏิบัติด้วยนะพ่อหนุ่ม
ไม่มีกล่าวเปิดไม่มีแนะนำอะไรเลย
จะได้เลิกนะ จะได้เลิกงอแง เหนื่อย
ขึ้นได้เลยครับ